ครับผม PS2 Autoglass เชียงรายนะครับ มาดูรีวิวฟิล์มกรองแสง 3M CERAMIC ULTRA CLEAR เบอร์บานหน้านะครับ CM IR 25 50% นะครับ แล้วก็รอบคันเป็น CM IR 5 นะครับ 80% ในสภาพแสงตอนกลางคืนนะครับ อันนี้คือช่างติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังเอาจอดอยู่ในห้องฟิล์มนะครับ บานหน้าถ้า CM IR 25 กลางคืนนะครับ ในมุมแสงบางมุมนะครับ บานหน้าก็ยังเห็นทะลุเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็มาดูบานข้างนะครับ บานข้างเป็น CM IR 05 นะครับ 80% ครับ อันนี้บานข้างนะครับ บานข้างนี่ก็คือมืดตึ๊บ แล้วก็มาดูภายในนะครับ ภายในเวลามองออกไปครับ นี่ครับ CM IR 25 เวลามองกลางคืนนะครับ มองออกจากด้านนอกนะครับ ตอนนี้สภาพแสงก็คือมันมืดแล้วนะครับ 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือบานข้างนะครับ 80% นะครับ ก็มาดูขอบติดตั้งนะครับ ขอบติดตั้งนี่ครับ อันนี้ช่างติดตั้งนะครับ นี่ครับ ให้ดูการติดตั้งของเราก็คือเต็มขอบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือเต็มขอบนะครับ นี่ครับ รอบคันก็จะอย่างนี้ครับ มืดตึ๊บเลย อันนี้ดูจากภายในออกไปด้านนอกนะครับ กลางคืนนะครับ ราคาติดตั้งของ 3M CERAMIC ULTRA CLEAR ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่เพิ่งออกมาตอนปลายปี 2019 นะครับ ราคาติดตั้งจะอยู่ที่ 10,000 ลดแล้วนะครับ ราคาตั้งจะอยู่ที่ 17,500 นะครับ ลด 30% นะครับ จะเหลืออยู่หมื่นต้นๆเองครับ นี่ครับสำหรับใครที่สนใจตัวฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมจาก 3M นะครับ แบรนด์ที่เป็น ยี่ห้อ ผู้ผลิตและพัฒนาฟิล์มกรองแสง รายแรกของโลกนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับแบรนด์แบบนี้นะครับ ส่วนคันนี้นี่ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็